เฮ้ยไม่บุกไม่บุกกูเห็นมันเยอะกลับ กลับกลับ ตายเฮียควายกลับไปดิสวยเฮียมึงเก็บอะไรมึงเก็บอะไร ตายหมดดัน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 ตายหมดดันดันดัน แก๊งสี่เตรียมตัวแก๊งสี่ไอ้สัตว์หนีเหรอเฮีย ปล่อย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 ไอ้บอสเฮ้ยมีคนมาช่วยกูหน่อยมีคนมามาดิเฮีย มาดิสัตว์ฟันน้องกูเหรอไอ้เฮียฟันน้องกูเหรอฟันน้องกูเหรอ โอ้โห
โอ้ยโดนโดนแม่เอ้ย
ขอธงนึงได้ไหมคะ
ไปไหน
เขาพูดว่าอะไรวะ
ต้องรีบไม่ต้องใจร้อน
เราไหว
อันนี้
เชื่อใจทุกคนเว้ย
นั่งนิ่ม
เหมือนเดิมนะแบ่งแบ่งแบ่งเพนให้ไอ้บังก่อนนะ
พี่เดช
เดี๋ยว
เลือกเลยครับเลือกกันเลยครับเลือกกันเลยเลือกกันเลยเลือกกันเลย
ไม่เปไม่ต้องแบ่งแบ่งแค่สามคน
เฮ้ย airdrop airdrop ฝั่งนู้นแล้วก็แคปซูลมันได้สองนะ
เฮ้ยไม่พี่
เฮ้ยแคปซูลเขาหมดเลย
สี่คนไปด้วยกัน
สี่คนไปด้วยกันสี่คนไปด้วยกัน
คนละคันนะ
คนละคัน
คนละคันเหมือนเดิมเพื่อนคนละคันเหมือน
พี่วางไปเอาผมนะก็เหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่บางบางเดินมาตรงกลางได้บ้านเลี้ยวซ้ายมา
เราเก็บแคปซูลก่อนครับ ที่เหลือเข้าเข้าธงเลยถ้าเพื่อนบอกโถม airdrop มึงรีบไปยึดธงมันโอเคปะ
เดี๋ยวผม call ให้พี่ว่ามันโถมไหมเดี๋ยวดูให้
โอเคโอเค ที่เหลือเตรียมพร้อมที่ธงเราเลย
คันดำพี่บัง
เอาเอาขวาเพื่อน
เอาขวาไปพี่ตามตามทางเลย
ไปไปไป
ไม่เป็นไรไปก่อนเลย ไปก่อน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 
กูชนให้เลยนะชนข้างหน้าให้เลยนะ
ชนเลยแล้วดูจำนวนพี่จำนวน
ไม่มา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 
ไม่มาพี่ใจเย็นงั้นเราใจเย็นพี่
จอนมาหากูจอนมารอ
เก็บของไปเก็บของไปไม่ต้องรีบ
เฮ้ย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 มันเยอะมันเยอะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใจเย็นใจเย็นนี่ขวาขวาตัวนึงหลังพุ่งตัวนึงนะหลังพุ่ง
เอาเว้ยแล้ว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 
เฮ้ยมันมันเลี้ยวไป airdrop มันเลี้ยวไป airdrop สองตัว
ไม่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่
ถ้าน้อยถ้าน้อยธงเราบุกเลยนะ
น้อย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 
กี่คนน้อยกี่คนไปบุกบุก
หกเอง
เฮ้ยไม่บุกไม่บุกกูเห็นมันเยอะกลับ
มันมาแล้วมันกลับมาแล้ว
กลับกลับถ้าบิลลี่ได้อะไม่ต้องรีบให้มันบุกมาเล่นตรงกลางเหมือนเดิม
ไม่พี่ฟังผมหน่อยถ้ามันยังไม่ได้บุกไม่ต้องรีบเก็บของได้ทุกอย่าง
แปดแปดอยู่เก้า
มันจะเอาแล้วนะ
รีบไอ้แก๊งสี่รีบเข้า
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
เป็นอยู่ขวาเป็นอยู่ขวา
เรื่องค่อยก่อนสวยเรื่อง
ผ้าตูดเพื่อนด่วน
เอพัน
ตาย
สวยพีเตอร์
สวยเลสสี่เราเตรียมเลย
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน
สติพร้อม
เฮ้ยโอเค
คนหนึ่งทอง
เฮ้ยขวาขวาซ้ายตัวนึงซ้ายตัวเห็นปะ
เว้ยแล้ววิ่งมาวิ่งมาคุณหนึ่งทอง
ไอ้เหี้ย
เล่นขวาได้หรอเพื่อน
เหี้ยโดนอนิเมะมันบูท
มามามึงเดินมา
รอนะ
เอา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 
ไอ้หลอปืนอยู่บ้านขวา
เห็น
เห็นเห็นแล้ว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 
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนจับกูโดนจับ
โอ้โหโดนอนิเมะว่ะ
ยังไม่ตายเลยเหี้ย
บ้านเราเยอะมากนะ
มันกลับกลับ
เฮ้ยมันยิงกู
มันกลับไปสี่มันกลับไปสี่
เก็บคนนึงเก็บคนนึงบังมันเก็บคนนึง
สวยพี่
กูยิงไม่ได้ว่ะ
ไอ้พีเตอร์ช่วยเพื่อนช่วยช่วย
ตายเฮียควายกลับไปดิมันเก็บไอ้บังเก็บอยู่ตัวนั่งบังบังสวยไอ้เฮียมันเก็บอะไรมึงเก็บอะไร ตายหมดดัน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 ตายหมดดันดันดัน ไอ้หลอยิงหลอยิง
ดันมาดันมาดัน
ตายเฮียอย่างเงี้ยตายอย่างเงี้ยตายอย่างเงี้ยตาย หลอยิง
น้องกู
เฮ้ยเข้าธงมันคนที่ตายคนที่ตาย
หรอหรอมันไม่ตายว่ะหรอ
เข้าธงมันเข้าธงมัน
ถอยกลับมา
เพื่อน
แป๊บแป๊บแป๊บกูกำลังถอยเพื่อนกูโดนลุม
ยิงเอ้ยช่วยพีเตอร์หน่อย
ช่วยจอนหน่อยช่วยจอนด้วยช่วยปีเตอร์ด้วย
ตายบังบังกันไว้บัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้ามันมาเดี๋ยวกูบอก
ปืนล้มหมดปืนล้มหมดปืนล้มหมด
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไอ้เพื่อน
กูโดนยิงว่ะ
ไม่เป็นไรกูลังมายื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนกูลังมายื้อไว้ก่อน
เฮ้ยบังต้องมาดันว่ะบัง
โอเคโอเคดันใช่ไหม
ล้มอีกมึงล้มหนึ่ง
ไม่หมดจะไม่ตาย
เฮ้ยตอนปืนลูกตุนหมด
เฮ้ยไปช่วยนี่หน่อยดิไปช่วยจอนหน่อยดิไอไอไอเปม
ไอ้จอม
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเย็ดแม่
เอาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองจอน
ไหนแม่
หลังหลังปากฉลาม
เอาอีก
หลอหลออยู่เฉยหลออยู่เฉย
เอาดิเอามาอีก
ขอเลขขอเล
ไหนอยู่ไหนตามตามแปดสี่แปดสอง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 
มามามา
ไอ้โทนี่หลังมึงมีตัวนึง
เฮ้ยกูโดนกูโดนสับจอนสวยเอาปืนปลดปืนดิไอไอพอสปลดปืน
อยู่ตีอยู่พี่
เก็บธงได้ปะ
เก็บให้ไอ้หลอ
โอ้โดนขี้ว่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชุบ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 
ยิงคนยิง
ช่วยพรไอพรเต็มเกิดพร
มึงจะล็อกกูเหรอเย็ดแม่มึงล็อกกูเหรอ
จอนเซฟกระสุนจอน
กูเหรอเย็ดแม่
เซฟกระสุนรอยิงธงจอน
เต็มเต็มเต็มแล้ว
ไอพรเกิดปั๊มยา
ปืนฟรีนะปืนมันฟรีนะ
ขึ้นมาเล่นกับพี่ขึ้นมาเล่นกับพี่มึงวัดอ่าสัตว์เอ้ยตายคู่ก๊อตก๊อตก๊อต
ล็อกดิ
ไอพรมึงต้องไปเล่นไม้อ่ะ
ไอ้แม่เย็ด
ไอ้ก๊อตชุบ
ได้พี่
กูเก็บอยู่กูเก็บอยู่
เฮ้ยค่าค่าได้ปืนอ่ะปืน
สุดยอดพี่
มันตัด
เข้าเหรอ
เห็นแล้ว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 
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยตีหน่อย
กูเก็บกูเก็บอยู่
ตี ตีไปตี
เอาไป
ตายตายตาย
ตีไปตีไปตีฆ่าหมด
เก็บไป
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องเออนั่นแหละเรื่อง
เดี๋ยวกูกลับไปช่วยบ้านเองเดี๋ยวกูกลับไปช่วยบ้านเอง
ตายหมดแล้วตัวเก็บตายหมดแล้ว
สวยสวยสวยเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
หลังหลังหลัง
เดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเองเดี๋ยวกูเก็บเอง
จะฟันน้องหัวจะฟันน้องหัว
กูเก็บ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 
สี่แปดสองสี่แปดสอง
มาดิไอ้พอตีมัน
ปืนไปเติมอยู่นะ
เฮ้ยปืนโดนยิงอ่ะไอ้บุญเรืองปลดปืนหน่อยบุญเรืองบุญเรืองพี่โดนสับบุญเรืองบุญเรืองพี่โดนสับ
ตรงนี้กูเห็นศพ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็น
พี่เทนพี่ผมไปช่วยเขานะพี่จอรอเล่นพี่จอ
อ่ะเราไล่ดิ
เฮ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่
ไล่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอ้าว
อ้าวโดนอย่างงี้ตายแล้วขอบอลอย่างนี้
เออปีเตอร์อย่างงี้ไม่ต้องเข้านะปีเตอร์วันหลังนะ
ไอ้จอน
เก็บเก็บเก็บเพื่อนมึง
ไอ้จอนเห็นกูว่า
เก็บได้นะ
ยิงดิต้องยิงดิจอน
จังหวะไปหน่อย
ดันไปหน่อยบุญเรืองดันไปเลยดันไป
ไปหน่อยแล้วพร้อม
พี่บอลเล่น
เรืองดันไป
ไอ้บอสบอสบอสกูไล่เก็บของนะบอสกูไล่
ตายตาย
เพนจะหมด
ได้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 
ได้ตามได้ตาม
เอาเอา
ไม่ยิงนะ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 
เย็ดแม่พี่กู
อะไรปะอะไรอะไร
บุญเรือนโดนสามเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ล็อกกูล็อกกูล็อกกูแม่ล็อกกูล็อกกู
เฮ้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เออ
ช่วยช่วยพี่บอลเล่นหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้ว
ไอ้หลอกไอ้สุดกินนะ
พี่ว่าผมเล่นนะเฮ้ย
เออเล่นไปเลย
ใครมีเพนเยอะใครมีเพนเยอะกูขอหน่อย
กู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 
หลอกลับไปกันบ้านก่อนเหรอหลอกลับไปกันบ้านก่อน
สี่แปดสามสี่แปดสามสี่แปดสาม
เราอยู่เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่
บ้านเราเงียบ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 
มามากูมาแล้ว
เอาเอามันก่อน
เก็บเก็บโดนมันว่ะ
เอามันก่อนเพื่อนเอามันก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยพี่เลยพี่ไปเกิดฐาน
ไม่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 ได้ยิงเพื่อน
ไหนตีเลยตีเลย
ไม่ได้ยิง
หมาอย่าเล่นจังหวะฮัลโหลตอนนี้ฮัลโหลกลับมาก่อนกลับมาก่อนไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ละที่เหลือดึงไปที่เหลือดึงไปที่เหลือดึงไป
พี่โบ๊ทผมเก็บแคปซูลนะผมเก็บแคปซูลก่อนนะ
แก๊งสี่เตรียมตัวแก๊งสี่
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องออกออกไปเก็บของ
เก็บแคปซูลนะเก็บแคปซูลอยู่นะ
ยิงกันหน่อยดิยิงตัดเลย
พี่บินอยู่ไหนพี่
สวยพอ
ทงอยู่ทงตัวดับเลย
เฮ้ยมันเก็บแคปซูล
ผมอยู่ในไฟนะ
ตี
ตัวพอสี่แปดห้าพี่บิน
ไหนอยู่ไหน
ผมต้องการพี่ว่ะ
สี่แปดห้า
พระเจ้า
พี่มีพี่มีเยอะว่ะแต่ไม่รู้ว่าจะแบกไปช่วยได้เปล่า
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ธงเรา
มันเติมมันเติมมันเติม
ได้พี่
มันจะเก็บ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 โอ้โดนขี้ว่ะตัวเก็บนอนอยู่ตัวเก็บนอนอยู่ฮัลโหลมาเติมธงเราที่เหลือ
เติมอยู่พี่เติมอยู่ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสี่เก้าสองสี่เก้าสอง
เฮ้ยมันเก็บ
โอ้แม่งขี้เรื่อยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทงบีทงบีไปทงบีไปทงบี
ตายนะตายเยอะโดนแทงว่ะ
ไม่เป็นไร
ทงบีทงบี
ทงบีมันอยู่ขวา
สี่เก้าสองพี่ไปหมด
เอาธงบีเลยพวกมึงสี่คนน่ะที่เหลือมากันก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ทงแล้วจอนเลขเลขเลข
สี่เก้าสองสี่เก้าสอง
ตูดมึงบานเลยเพื่อน
ไอ้บังไอ้บังไอ้บังไก่เนี่ยไอ้เรืองมาเติมธงเรานะ
กันธงเราดิกันธงเรากันธงเรา
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยเอฟพี่หลัง
ธงนู้นน่ะให้สี่คนเล่น
ไปเลย
เอาดิ
เฮ้ยกันธงเราให้ไหวกันธงเราให้ไหว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สวยพอสวย
อะไรแม่
จอนจอนจอน
ไอ้บอลหลังไอ้บอลหลังไอ้บอลหลัง
พี่ก๊อตไปด้วยพี่ก๊อต
กันได้แล้วดันไปกันได้แล้วดันไปกันได้แล้วดันไป
ไม่ไม่พรพรพี่ไปช่วยเพื่อนพี่ไปช่วยเพื่อนพรพี่ไปช่วยเพื่อน
ยีกูจอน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 
มามาคอมโบกูไอพรมามึงไล่มันมึงไล่มัน
เออ
ไอ้บัง
ไอ้บิลลี่กูบ้า
ไอ้สัตว์หนีเหรอไอ้เหี้ย
ใคร
เอาเพนบอกนะเว้ยใครเอาเพนบอกนะเว้ย
รอยิงมัน
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูเติมเดี๋ยวกูเติม
อะไร
น้องกูไอ้สัตว์ไอ้พอละมัน
พี่ผมเจ็บพี่
มาดิ
ไอ้โทนี่มาเอาเพนพี่มา
ไม่ต้องพี่ได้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 
ไอ้เปรมกระเป๋าเลย
สี่แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่แปด
อะไร
สี่แปดเจ็ด
เราไปตีหัว
มาช่วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอสมึงไอ้นี่ด้วยเอาเพชรใส่ช่องด้วยบอส
เดี๋ยวพี่เก็บให้พี่เก็บให้บอล
มันมาแล้วรับดีรับดี
อะไร
จอนจอนยิงจอน
มาดิเหี้ยมาดิเหี้ย
โอ้โดนที่รัวๆเลยวะเฮียโทษว่ะเมื่อกี้ที่ใครวะฮัลโหลเราล้มสามอ่ะชุบได้ปะเราล้มสามอ่ะ
จอนยิงกูจอน
ไอ้เหี้ย
ช่วยไม่หลงช่วยไม่หลง
ตายตายตายดิตาย
กูยังได้อยู่ไอเรื่องชุบกูได้เรื่อง
ยิงยิงยิง
ไอเรื่องไอเรื่องตาย
อีกแล้ว
ทันปะวะทันปะวะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเรื่องเล่นเลยเล่นเลยอย่าชุบกูอย่าชุบกูเล่นเลย
จอนเรียกอะไรวะ
มันต้องตัดว่ะเหี้ย
เรียกอะไร
สัตว์ปากฉลามหมอ
จอนอยู่ในวงไอ้จอนอยู่ในวงใจเย็นใจเย็นไอ้จอนอยู่ในวง
สวย
ไอ้พลตายแล้วพลตายแล้ว
ไม่ตาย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 
ไม่ได้เต็มไม่ได้เต็ม
เฮ้ยช่วยหน่อยดิไม้ตีกูอยู่ไอ้พร
สี่เจ็ดเก้านะ
กำลังไปกำลังวนไปกำลังวนไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยวเราเซฟไอ้จอ
ไอ้ปีเตอร์พี่มึงเก็บของนะมึงเก็บนะถ้ามึงจะเก็บ
หามุมตี
ไม่เก็บไม่เก็บ
ให้พี่หลงให้พี่หลงเลย
เติม
ตาย
กูจะแล้วกูจะแล้วชุบไม่ได้หรอพลพลเด้งหน่อยพล
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ไปรับไปรับไปรับมันไปรับมัน ปล่อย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 ไอ้พร
ไม่ต้องเล่น
ตัวหลังตัวหลังเก็บของตัวหลังเก็บของเฮ้ยตัวหลังเก็บของที่เพิ่งเกิดเก็บของ
เราทงเรา
เฮ้ยธงเราจะโดนเข้าหลังนะไปช่วยบางคนหนึ่งได้ไหม
พี่
พี่จาไม่ได้พี่จาไม่ได้พี่จา
ไปช่วยไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่เพิ่งเกิดที่เพิ่งเกิดเก็บของเก็บของ
หลอกลับหลอกลับหลอกลับ
ผมกำลังไป
เต้ผมมีแค่สิบเองพี่เอาปะ
บอลพี่
เอาไปตั้งห้าเอาไปตั้งห้า
สวยบ้างสวยบ้างอีกทีเออ
สวย
ล้มล้มล้ม
เออกำลังวิ่งไปกำลังไอ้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 บังต่อยบัง
ปืนของมึงนะ
รอยิงรอยิงไอ้หรอ
รอรอรอกูหลบตรงนู้น
เฮ้ยเจ็บนะ
ผมเก็บให้เก็บให้
เดี๋ยวแม่มึงเข้ามาดิไอ้เหี้ยมึงเข้ามาดิ
โทษเหรอ
เอาแม่งก้มอีกสัตว์
เห็นไหมใครเพลงเยอะไว้
ปอปอเอาปอเลยเพื่อน
คนในสัตว์
ผมจะหมดเหมือนกันเพิ่งแบ่ง
ฟรีฟรี
ทนได้นะพี่ปอ
ฟรี ฟรี
ไม่แม่นเลยว่ะเพื่อน
เฮดโดโคตรกดดันเลยว่ะ
ตาย
ตายแล้วพี่
ดัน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 ไปช่วยเพื่อนดันไปช่วยเพื่อน
ชนหน่อย
ไอ้บังดันไปบังเดี๋ยวกูกันเองไอ้บังดันไป ดันไปดันไปเพื่อน
เพื่อนไปอยู่หลัง
อยากเล่น
ไอ้หล่อเล่นกึ่งกึ่งกลางนะหรอ
ได้ครับพี่ผมเล่นกลาง
เออเล่นแถวๆนั้นอะ ช่วยเพื่อนด้วยถ้ามีกระสุน เอาแต้ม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 
กูได้ชุบกูได้
ห้าวิสิบห้าวิ
เออชุบด้วยโฟกัสชุบถ้าชุบตรงนั้นได้อะมันจะได้จะได้ยืนได้ต่อ
เฮ้ยดูไอ้ก๊อตหน่อยดูไอ้ก๊อตหน่อยดูไอ้ก๊อตหน่อย
ตายตาย
เลขไหมเลขไหม
เออ
เจ็บแปดเจ็บแปด
สวยเพื่อน
ชุบชุบพอชุบ
พี่ให้แล้วน้อง
พอชุบตัวนี้พอชุบนี้ชุบตัวนี้
เฮ้ยเราล้มเยอะชุบหน่อย
แล้วชุบแล้วชุบ
เก็บธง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 
เก็บธงเก็บธง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บธง
อะไรแม่
ไม่ต้องรีบ
ปีเตอร์หลังปีเตอร์หลังมาเอาไปดิ
มาดิแม่งออกแม่งลงมาดิ
เอาแม่งไอ้แม่เย็ดเอาแม่
เฮ้ยมีคนมาช่วยกูหน่อยมีคนมา
พอไม่ได้เติมนะพอไม่ได้เติมนะ
ได้ได้ได้
มาดิกูไหว ไหว
คุยอะไร
ไอ้ฟังกูอย่านัวเยอะเดี๋ยวตีเยอะอย่านัวเยอะอย่านัวเยอะ
รอตีนให้อยู่
หลบหลบไอ้ตรงนี้หลบได้เลยถ้าหลบไม่หลบ
ไอ้เหี้ยโทษโทษโทษ
ล้มอีกไอ้เหี้ยหัวเขียว
ให้พี่บินเล่นให้พี่บินสับให้พี่บินสับ
ให้มาเชหลบเลยให้เล่นเลยสองคนอ่ะ
ตาย
เออ
เอาเก็บไปบอลบอลฟันดิบอลฟันนี้มันเก็บบอล
เก็บมึงเก็บ
โอ้ยโทษโทษเย็ดแม่เอ้ย
ขอธงนึงได้ไหมคะ
ไปไหน
เขาพูดว่าอะไรวะ
ตายแม่ตายเย็ดแม่
มึงเขาพูดด้วยเหรอ
เออเขาพูดด้วยเมื่อกี้อะไรไม่ไม่เอ้ยมีตัวนึงมีสองตัวเหรอกลับมาไอ้เป๊ะกลับมา
เขาพูดอะไรวะ
เออไม่รู้ไม่รู้เล่นเล่นก่อน
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเฮ้ย
ไป
พี่สวยมาก
เอาธงเอาธง
หมดเกลี้ยงเลย
เอาธงเยอะๆ
เล่น ของหมด
ไอ้เป๊ปถอยหน่อยเดี๋ยวกูไปเอาตัวนอน
ขอขอเพลงหน่อยได้ไหม
กูไม่มีเพื่อนกูมีเจ็ดอัน
ผมมีผมมีสิบอันอ่ะผมมีสิบอันอ่ะ
ขอสองอันขอสองอัน
ตาย
เลขอะไร
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
กูโดนยิงกูโดนยิง
ไอจอนเล็กอะไรจอนเล็กอะไร
กูโดนยิง
ไม่ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้อง
ตาย
ไว้
เราเยอะ
ฮะ
โอ้โหโดนยิงว่ะเหี้ย
หนึ่งเดียว
สี่เจ็ดเก้า
ตายด้วย
เย็นแม่ไม่ได้เอาแม่งดิ
มาดิเฮีย
มึงรอทำแต้มจอน
มาดิสัตว์
เฮ้ยกูโดนปาน
เดียว
กูโดนปาน
เอามาตายว่ะ
เดินไล่ไป
ฟันน้องกูเหรอไอ้เฮียฟันน้องกูเหรอฟันน้องกูเหรอตาย
ปั๊มยา
ไปไปเลยพี่โอ้ยแม่ไม่ตายเหี้ย
ไอ้เกียร์ไปดันนู่นเกียร์
พี่กอนต้องผมพี่กอนหลัง
ผมเอง
ผมช่วยพี่บังพี่บัง
เฮ้ยพี่หลงพี่หลงอะไรเหรอ
เฮ้ยแม่
เอวีนั้นเลยเหรอ
ได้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 
ยิงมันดิเหรอยิงมันดิยิงมันดิยิงมันเอาแหวกไอ้สัตว์
เออเอามาเลย
โอ้โห
เอาไปสองแต้มเอาไปสองแต้ม
สวยเพื่อนสวย
เสือเว้ยวันนี้เล่นเล่นกันดีว่ะเฮีย
แจ๋วแจ๋วเอ้ยพร
แม่งโคตรมันเลยเฮียไฟหน้า
ตรงพรเก็บหมดอ่ะ
สุดยอดครับ
เฟี้ยว
หมด
พร
ปีเลยเหี้ย
ไอพรของจริง
จริงไอพรสวยจริง
ไอตอนทงหนึ่งอะทงหนึ่งมันของจริงว่ะนักบอล
แบบยื้อจัด
เออจอที่เราอ้อมไปแล้วมันเก็บไอ้เหี้ย
บอลบอลเออนักบอลจริงจริง
I'm out and all the time.
I'm
I'm out and all the time.